แอบพากย์มังงะ การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ 43 หากต้องการทำลายพินซีซีด้วยตัวเอง ดูท่าทางจะค่อนข้างยากนะ หากสามารถดึงตระกูลอื่นๆในเจียงหนานเข้ามาสนับสนุนได้ โอกาสที่ชนะก็จะมีมากขึ้น เอ๊ะ คุณเจียง คุณเจ้าชุน พวกคุณเหรอคะเนี่ย <laughs> ท่านนี้คือน้องสาวฝาแฝดเจ้าชุนลูกน้องของผมนะครับ ชื่อเจ้าเซียนฮวา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรียกฉันว่าเซียนฮวาก็ได้นะคะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันเข้าใจผิดแล้ว วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญจากคุณเฟิ่งให้มาเข้าร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ด้วย ไม่ทราบว่าตระกูลต่างๆในเจียงหนาน ที่มาร่วมงานในครั้งนี้มีทั้งหมดกี่ตระกูลครับ แล้วในวันนั้นมีครอบครัวนักธุรกิจครอบครัวไหนไหม ที่จะสามารถช่วยพินทวนทวนโจมตีพินซีซีได้ ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ตระกูลส่วนใหญ่ต่างก็มีจุดยืนของตัวเองกันหมด มีเพียงตระกูลซุนและตระกูลหลิวสองตระกูลนี้เท่านั้น ที่ยังไม่มีการแสดงออกใดๆ แล้วก็เป็นฝ่ายตรงข้าม ที่ฉันต้องการสร้างมิตรไมตรีด้วยพอดี ไม่ทราบว่าคุณจะช่วยแนะนำให้ผมรู้จักสักหน่อยจะได้หรือเปล่าครับ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะคุณเจียง แล้วก็คุณเจ้าเสวียงฮาท่านนี้ มากับฉันได้เลยค่ะ เอ๋วันนี้คุณหนูซุนเทียงเทียงตระกูลซุนไม่มาเหรอคะ สอบถามทางแผนกต้อนรับวันนี้คุณซุนไม่ได้มาค่ะ เอ๊ะ แปลกนะ ตามหลักแล้ว คุณซุนไม่ควรพลาดงานนี้นี่ หรือว่าท่านผู้นำตระกูลซุนจะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกหรือเปล่านะพระเอกก็คิดอยู่เนาะ ซุนเทียนเทียนชื่อนี้ ทำไมมันคุ้นๆจังนะ <laughs> ก็โดนหามไปเมื่อกี้ไง ในเมื่อตระกูลซุนไม่มา งั้นเราก็ไปคุยกับตระกูลหลิวก่อนก็ได้นะคะ เอ๊ะตระกูลหลิว ทำไมเหรอครับ ฉันพาคุณไป คุณก็จะเข้าใจเองค่ะ ยินดีต้อนรับครอบครัวนักธุรกิจและตระกูลธุรกิจชั้นนำทุกท่านที่เข้าร่วมงานเต้นรำชิงชื่อประจำปีของเจียนหนานในวันนี้ ผู้ชนะจะได้รับรางวัลงานแกะสลักหยกสีม่วงชั้นยอด ที่จะทำโดยอาจารย์ อะไรไม่รู้ ซึ่งนำมาทำพิพิธภัณฑ์เมืองของเรา เฮ้ยไม่คิดเลยว่าจะเป็นผลงานของท่านอาจารย์นี่ แถมเป็นหยกม่วงด้วยปีนี้ในเมืองจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ถึงว่า งานเต้นรำเชียงครั้งนี้มีตัวแทนจากหลายจากตระกูลมา นอกจากความร่วมมือทางธุรกิจแล้วก็คงเพ่งเล็งหยกม่วงกันนี่แหละ เพื่อกระตุ้นการตอบรับ ของตระกูลนักธุรกิจ มีปีไหนเหรอที่งานเต้นรำเชียงเชียงจะไม่จัดหนัก หรือคู่สามีภรรยาผู้มีอำนาจในตระกูลจินดาน บาเว่นชวนหลีหุยทู ขนาดแม่ชี ชินเจี้ยน ของตระกูลหลิวที่อยากจะโผล่หน้า ให้ใครเห็นอย่างหลิวเม่ยหลิง ก็ยังมาร่วมงานเลย แล้วก็มีตระกูลฟานก็ด้วย ผู้ที่มีอำนาจกับภรรยาผู้ มีอำนาจต่างก็มากันหมด คุณหลิว ไม่คิดเลยนะคะว่าวันนี้จะบังเอิญมา มาก จนได้นั่งแถวเดียวกัน รางวัลงานเต้นรำครั้งนี้ครั้งใหญ่มาก ได้ยินว่าคุณหลิวเพ่งเล็งผลงานหยกม่วงแกะสลักชิ้นนี้มานานแล้ว แต่เอ๊ะ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้มา พาคู่เต้นมาด้วยนี่ต้องการยืมสามีฉันไหมคะ เฮ้ได้ยินมาว่าเวลาท่านฟานอยู่บนเตียง จะมีแรงแค่นาทีเดียวเองนี่คะ และแบบนี้ยังจะคิดไปเต้นรำอีกเหรอ เฮ้นี่คุณ คุณเลิกทำตัวน่าอายแบบนี้ได้แล้ว ครั้งนี้คุณหุ้ยกรุ๊ปได้เชิญศิษย์สาวกของสมาคมนักสู้มาร่วมแข่งขันด้วย พวกเขาต้องการคว้าหยกแกะสลักไปครอบครองและมอบให้หลิวเม่ยหลิงเพื่อสร้างมิตรไมตรี เขาไม่จำเป็นต้องมือเองสักหน่อย ก็ฉันไม่รู้นี่นา ท่านนั้นก็คือผู้มีอำนาจของตระกูลหลิวมีฉายาว่าแม่ชีเมียงเจียนแห่งเจียนหนาน ตีสนิทไว้ยากมากๆ เรื่องเดียวที่เธอสนใจคือเรื่องที่เกี่ยวกับหยกและเธอมาในวันนี้ก็คงเพราะต้องการรางวัลของ งานเต้นรำซินเจียน ถ้าหากเราสามารถคว้ารางวัลครั้งนี้มาครอบครองได้ และมอบให้กับหลิวเม่อหลิง จะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์กับตระกูลหลิวได้ใช่ไหมครับ ได้มันก็ได้นะคะแต่เกรงว่าจะยากมาก ฮวงหุยกรุ๊ปมีความคิดเดียวกับเรา แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเขาไปได้ข้อมูลล่วงหน้ามาจากไหน จึงได้จ้างบุคคลพิเศษจากสมาคมนักสู้ มาเป็นนักเต้นรำด้วยเกรงว่าความเป็นไปได้จะชนะนั้นมีน้อยมากเลยค่ะ เอ๊ะ เซียวว่าเธอคิดว่าชนะยากหรือเปล่า <laughs> ไม่ยากค่ะง่ายๆมากด้วย เราจะต้องได้รับรางวัลชนะเลิศอย่างแน่นอนค่ะ <laughs> เริ่มแข่งขันได้ มาเต้นรำที่รักค่ะฉันไม่ไหวแล้วค่ะ นี่เพิ่งจะ5 รอบเองนะ รีบเปลี่ยนให้ผมเข้าเร็ว ผู้ชนะนี่ก็ต้องเร็วเราแน่สุดยอดมาก <laughs> พระเอก ต่อกันตอนที่ 44 กันนะครับ ฉันเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญที่หุ่นกรุ๊ปเชิญมา แค่คนมี กระจอกกระจอกก็คิดจะชนะฉันงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ <laughs> ขยะ คิดจะให้ฉันอับอายต่อหน้าท่านนายพลงั้นเหรอ ดูเหมือนว่า นายเจ้าชุยคนนี้จะคุ้นชินกับตัวตน ได้ดีไม่เลวนี่ชุบ ปิ้งฟุบคือไอโชว์นมแล้ว เอ๊ะคุณ น้องสาวเอ๊ะไม่ใช่สิผู้ชายกำยำท่านนี้ เฮ้ยไอ้โรคจิตเป็นผู้ชายแต่งตัวเป็นหญิงและยังกล้ามาโชว์ขนหน้าอกต่อหน้าสาธารณชนอีกเหรอฮะ มียังอายบ้างไหมยังไม่รีบใส่หัวไปอีก <laughs> เขาโชว์ ฉันหวังชวนคนนี้ต่างหากคือผู้ชนะ เฮ้ยอะไรนะ นั่นเป็นคนของสมาคมนักสู้ที่จ้างมา คือคนนี้เนี่ยนะ <laughs> ความยาวแค่นั้นนอนผักใช่ไหม ที่แท้คนของหัวกรุ๊ปก็มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอเนี่ย เฮ้ย หน้าตาไม่เหมือนคนเลยสนิท ไอ้ขยะแขยงฉันไม่รู้จักแก หากไม่มีความเห็นอื่นใด สนามนี้เราชนะแล้วล่ะนะ เฮ้ย พระเอกขี้โกงจังเลย <laughs> เดี๋ยวฉันไม่ยอมเห็นกันอยู่ว่าพวกฉัน มากกว่าแล้วนายหนึ่งรอบ <laughs> รอบไม่รอบน่ะมันเรื่องเล็กแต่ไส้เดือนต่างหากที่เป็นความผิดที่ไม่สามารถอภัยได้ คนที่ควงหุ้ยกรุ๊ปหามาให้นะ <laughs> ส่วนทางนี้ฉันว่าก็เก็บรักษาคะแนนไว้บางส่วน ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ยังไงซะก็ไม่ได้มีกติกาบอกว่าจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนี่ เฮ้ยรังแกคนไม่มีทางสู้เหรอ ทำลายชื่อเสียงฉันพังย่อยยับ แกไม่ อยู่ไม่เป็นสุขหรอกเชื่อโดนเพกถีบทีเดียว กระทืบด้วย <laughs> ผมขอประกาศ ทีมที่ชนะการแข่งขันเต้นรำซีเชียงประจำปีของเจียงหนานก็คือ ผู้ที่ทุกท่านคาดหวัง เจ้า เอ้ยไม่ใช่สิ คุณเจียเป้ยเฉินครับ วิววิววิว หยกม่วงแกะสลักชั้นยอดชิ้นนี้ ตอนนี้เป็นของคุณแล้วครับผม คุณหลิว ผมเองเจียเป้ยเฉิน เอ๊ะคุณเจียงฝีมือไม่เลวเลยนะคะ แค่ดูก็รู้ว่าเป็นคนมีความสามารถ ฉันเห็นคุณเข้ามาพร้อมกับคุณเฟิ่ง สถานการณ์ของคุณเฟิ่งเอง ฉันก็พอจะได้ยินมาบ้าง แต่ว่า อย่าให้ฉันช่วยเรื่องใหญ่ขนาดนี้ จะใช้แค่หยกแกะสลักชิ้นเดียว มันไม่พอหรอกนะคะ ถ้าหากคุณเจียงยอม <laughs> คุณหลิวกรุณาเคารพตนเองด้วยครับ เฮ้อชะ ผู้ชายน่าเบื่อ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันก็จะเอาเขาอ้าวสวยแล้วลูกน้องเพก <laughs> เฮ้ยกูเหรอวะเนี่ย จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม